ดี เอส ไอ ส่งรถหรู สามสิบ คันคืนประเทศอังกฤษหลังถูกโจรกรรมนำมาขายในเมืองไทย ดี เอส ไอ ส่งรถหรู สามสิบ คันคืนประเทศอังกฤษหลังถูกโจรกรรมนำมาขายในเมืองไทยมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท วันนี้ สิบเก้า กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ถนนแจ้งวัฒนะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมนายมาร์คกุดดิง เอช มิสเตอร์มาร์คกุดิง ผู้แทนสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย นายดันแคนเบเรตเจ้าหน้าที่ประสานงานระหว่างประเทศประจำกรุงเทพมหานครหน่วยงานปราบปรามอาชญากรรมแห่งชาติแห่งสหราชอาณาจักร National Crime Agency เอ็น ซี เอ นายวัชรินทร์ภานุรัตน์รองอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวน สำนักงานคดีพิเศษ พร้อมด้วยนายณรงค์ศรีรสันอัยการพิเศษฝ่ายแผนและช่วยเหลือทางกฎหมายในฐานะรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดผู้แทนอัยการสูงสุดพันตำรวจตรียุทธนาไพรดำรักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพันตำรวจโทพเยาว์ทองเสนรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษที่ เจ็ดสิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมทั้งคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษและพนักงานอัยการร่วมสอบสวนร่วมกันแถลงข่าวการส่งมอบรถยนต์ที่ถูกโจรกรรมจากประเทศอังกฤษมายังประเทศไทยจำนวน สามสิบ คันเพื่อคืนแก่เจ้าของที่แท้จริงในประเทศอังกฤษผ่านการประสานความร่วมมือกับ National Crime Agency เอ็น ซี เอ และเร่งรัดติดตามรถยนต์อีก ห้า คันที่ยังติดตามไม่พบส่งคืนเพิ่มเติมพันตำรวจเอกทวีกล่าวว่ากรณีดังกล่าวสืบเนื่องจากกรมสอบสวนคดีพิเศษได้รับการร้องขอความร่วมมือระหว่างประเทศในเรื่องทางอาญาจากประเทศอังกฤษผ่านสำนักงานอัยการสูงสุดให้สืบสวนสอบสวนกรณีที่มีกลุ่มบุคคลโจรกรรมรถยนต์หรูจากประเทศอังกฤษ และนำเข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมาย พฤติการกล่าวคือในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบ มีกลุ่มผู้กระทำความผิดนำโดยนายอินทรศักดิ์หรือบอยยูนิตี้รวมกับคนไทยและคนต่างชาติไปเช่าซื้อรถยนต์หรูจากบริษัทต่างๆในประเทศอังกฤษ และสำแดงต่อเจ้าหน้าที่ศุลกากรประเทศอังกฤษว่าเป็นรถยนต์ใหม่ซึ่งไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเพื่อจะส่งออกทางเครื่องบินจากสนามบินฮีโธรว์กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษมายังประเทศสิงคโปร์และส่งออกจากประเทศสิงคโปร์ทางเรือเข้ามาในประเทศไทยอีกทอดหนึ่งมีทั้งสิ้น สามสิบห้า คันจำนวน สิบสาม ยี่ห้อล้วนแต่เป็นรถที่มีราคาแพงอาทิเช่น Porsche Lamborghini Range Rover และอื่นๆซึ่งมีราคารวมในประเทศอังกฤษเกือบ สาม ล้านปอนด์สเตอร์ลิงหรือมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทไทย ทางการของประเทศอังกฤษโดยหน่วยงาน National Crime Agency หรือ เอ็น ซี เอ สืบทราบถึงขบวนการดังกล่าว จึงประสานความร่วมมือมายังกรมสอบสวนคดีพิเศษ ให้สืบสวนสอบสวนดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลดังกล่าว และติดตามรถยนต์ที่ถูกโจรกรรมกลับคืนประเทศอังกฤษ พันตำรวจตรียุทธนากล่าวว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษ จึงรับเรื่องไว้สอบสวนเป็นคดีพิเศษที่ เจ็ดสิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และเนื่องจากการกระทำความผิดส่วนหนึ่งเกิดนอกราชอาณาจักรอัยการสูงสุดจึงมอบหมายให้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบการสอบสวนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ยี่สิบ และมอบหมายพนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษมาร่วมสอบสวน โดยอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษมอบหมายให้พตเต่าททหารพเยาทองเสนรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษทางการสอบสวนพบว่ารถยนต์ที่ถูกโจรกรรมนำเข้ามาในประเทศไทยได้สำเร็จกลุ่มผู้กระทำความผิดใช้บริษัทสามราย ซึ่งมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันเป็นผู้นำเข้าโดยนำเอกสารมาสำแดงและเสียภาษีต่อกรมศุลกากร เพื่อให้เป็นรถยนต์ที่ถูกต้องสามารถนำไปจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกได้จากนั้นขายต่อไปให้ประชาชนทั่วไปในประเทศไทย พันตำรวจโทพเยากล่าวว่าต่อมาในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสิบ กรมสอบสวนคดีพิเศษเปิดปฏิบัติการโดยใช้ชื่อว่า ที ไอ ที เอ็น ไอ ยู เอ็ม Operation หรือปฏิบัติการไททาเนียม โดยมี เอ็น ซี เอ ร่วมสังเกตการนำหมายค้นเข้าตรวจค้นจุดต้องสงสัยในกรุงเทพมหานครทั้งหมด เก้า จุด ซึ่งจากการตรวจค้นดังกล่าวขยายผลนำไปสู่การตรวจยึดรถยนต์ได้ทั้งสิ้น สามสิบ คันประกอบด้วยรถยนต์ ยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สี่ จำนวน ห้า คัน ยี่ห้อ Ford Mustang จำนวน หนึ่ง คัน ยี่ห้อ Honda จี ที Type R จำนวน หนึ่ง คัน ยี่ห้อ Lamborghini Huracan Spider จำนวน หนึ่ง คัน ยี่ห้อ Lexus จำนวน หนึ่ง คัน ยี่ห้อ Mercedes-Benz จำนวน แปด คัน ยี่ห้อ Mini Cooper จำนวน หนึ่ง คัน ยี่ห้อ Nissan จี ที อาร์ จำนวน สาม คัน ยี่ห้อ Porsche จำนวน ห้า คัน ยี่ห้อ Land Rover จำนวน สอง คัน Volkswagen จี ที อี จำนวน สอง คัน ยังอยู่ระหว่างการติดตามรถยนต์อีก ห้า คันประกอบด้วย หนึ่ง ยี่ห้อ Audi รุ่น คิว เจ็ด เอส ลายสีเทาเลขตัวถังวัด ซี เอ็ม ซี เอช ดี ศูนย์ สอง หก สี่ หก เก้า สอง ยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่น เอ็ม สี่ สีบรอนซ์เลขตัวถัง ดับเบิลยู บี สาม อาร์ เก้า สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เค สาม สี่ สี่ เก้า แปด เจ็ด สาม ยี่ห้อ Ferrari สีขาวเลขตัวถัง เจ็ดสิบเก้า เอ็ม ซี ศูนย์ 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 สอง หนึ่ง เก้า หก สาม หนึ่ง สี่ ยี่ห้อ Porsche รุ่น Boxster เจ็ดร้อยสิบแปด สีเหลืองเลขตัวถัง ดับเบิลยู พี ศูนย์ ซี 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 เก้า แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม หก และ ห้า ยี่ห้อ Land Rover รุ่น Range Rover Sport สีดำเลขตัวถัง Silver สอง อี อี แปด เอช เอ หนึ่ง สาม สอง เก้า สาม สอง พันตำรวจโทพเยากล่าวต่อว่าทางคดีสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วดำเนินคดีกับนายอินทรศักดิ์กับพวกรวม สิบสาม คนในความผิดหนึ่งฐานร่วมกันลักทรัพย์โดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปและร่วมกันรับของโจรเพื่อค้ากำไรตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยส สามสิบห้า เจ็ด และมาตรา สามร้อยห้าสิบเจ็ด วรรคสอง สอง ฐานร่วมกันปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอมตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยหกสิบสี่ วรรคหนึ่ง และมาตรา สองร้อยหกสิบแปด สาม ฐานร่วมกันหลีกเลี่ยงข้อกำกัดหรือข้อห้ามอันเกี่ยวกับของนั้นตามพระราชบัญญัติศุลกากรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองร้อยสี่สิบสี่ วรรคหนึ่ง สี่ ฐานร่วมกันมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาตรา ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า ฐานอ้างยี่หรือซ่องโจรตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้า และมาตรา สองร้อยสิบ โดยคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษมีความเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้ง สิบสาม คน และเนื่องจากคดีดังกล่าวเป็นคดีความผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมายไทยได้กระทำลงนอกราชอาณาจักรผู้มีอำนาจพิจารณาสั่งคดีในชั้นสอบสวนคืออัยการสูงสุดต่อมาหลังจากที่อัยการสูงสุดพิจารณาสำนวนการสอบสวนแล้วมีคำสั่งให้จัดการของกลางรถยนต์ทั้ง สามสิบ คันตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา แปดสิบห้า ซึ่งคือการให้คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษพิจารณาตามอำนาจหน้าที่คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษจึงประชุมพิจารณาแล้ว เห็นว่าเมื่อพนักงานอัยการไม่ได้ขอริบย่อมมีเหตุที่จะคืนรถยนต์ของกลางให้กับผู้เสียหายชาวอังกฤษซึ่งเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่แท้จริงและเป็นผู้มีสิทธิ์เรียกร้องขอคืนรถยนต์ดังกล่าวจึงเป็นที่มาของการประสานงานผ่าน เอ็น ซี เอ ในการคืนรถยนต์ความสำเร็จในเรื่องนี้เป็นการประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนทั้งในส่วนของกรมสอบสวนคดีพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยรวมถึง เอ็น ซี เอ ทั้งนี้เพื่ออำนวยความยุติธรรมและภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยในสายตามิตรประเทศที่แสดงถึงความจริงใจและจริงจังในการแก้ไขปัญหาตามนโยบายของรัฐบาลกรมสอบสวนคดีพิเศษขอประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ครอบครองรถยนต์อีกห้าคันให้ตรวจสอบรถในความครอบครองของท่านหากพบเป็นรถในบัญชีดังกล่าวข้างต้นให้ติดต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษสายด่วน หนึ่งสองศูนย์สอง